เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ Razer Viper V3 Pro ตัวนี้เนาะซึ่งผมก็มีโอกาสได้ลองใช้นะครับมาประมาณ week กว่าๆแล้วนะครับผมก็อดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะแบบมาเล่าความดีให้เพื่อนๆฟังนะครับใช่ทุกคนความดีนะ เพราะว่าในรีวิวนี้เนี่ยบอกตามตรงว่าผมยังไม่เจอข้อสังเกตข้อตำหนิข้อเสียของมันเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับซึ่งรีวิวนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผมจะเป็นแบบรีวิวแรกคนแรกในไทยหรือเปล่านะแต่พูดตามตรงผมก็ไม่ได้แคร์อะไรอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมแคร์นะก็คือผมจะป้ายยาให้ทุกคนเนี่ยเป็นตัวหลักตัวใหม่ให้ทุกคนไปซื้อได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเมาส์ตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในเมาส์ตัวหลักของผมณตอนนี้นะครับคู่กับ Endgame Gear โอ พี วัน แปด เค แบบสลับสลับใช้กันเนาะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่ามันเหมาะกับทุกคนหรือเปล่านะครับซึ่งสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับเอ่อ Viper V3 Pro ตัวนี้เนี่ยเป็นเมาส์ที่ Zekken เนาะเขาใช้คว้าแชมป์ Master Madrid มาด้วยนะครับซึ่งการตลาดของทาง Razer เนี่ยเขาใช้วิธีแบบส่งเมาส์ตัวนี้นะไปให้ pro player ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะใน ซี เอส ใน Valorant ใน Apex เนี่ยใช้ก่อนหน้าที่เขาจะเปิดตัวนะครับแบบให้มันเกิด hype ขึ้นมาให้คนแบบสนใจว่าเฮ้ยนี่มันคือเมาส์ตัวใหม่นี่หว่าอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งมันก็ได้ผลดีนะเขาแบบเออเป็นการตลาดที่ได้ผลดีมากๆนะครับผมก็เป็นเหยื่อในการตลาดนั้นเหมือนกันนะทุกคนผมก็รอมันมันนานเหมือนกันนะครับซึ่งก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูของในกล่องกันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างเนาะในกล่องเนี่ยก็จะมีเมาส์นะครับมี dongle แปด เค มาให้พร้อมแล้วนะครับไม่ต้องซื้อเพิ่มเนาะมีสายชาร์จมาให้คู่มือสติกเกอร์แล้วก็ grip tape นะครับ grip tape เนี่ยจะเป็นแบบเดิมเลยนะครับจะมีความหนาอยู่นิดนึงเนาะซึ่งเพื่อนๆจะทิ้งไปก็ได้นะครับเพราะว่า coating ที่เขาใช้บนตัวเอ่อ Viper V three Pro ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น Smooth Touch Coating แล้วนะครับซึ่งผมบอกตามตรงเลยว่านี่คือ the best coating in the world เว้ยไม่มีผิวสัมผัสของเมาส์พลาสติกตัวไหนนะครับที่ใกล้เคียง Viper V three Pro สีขาวตัวนี้อีกแล้วนะครับใช่ที่ผมพูดสีขาวเนี่ยเพราะว่า สอง ตัวนี้นะครับทั้งสีขาวและสีดำเนี่ยมีผิวสัมผัสหรือว่า coating ที่มันแตกต่างกันนะครับเจ้าตัวสีขาวเนี่ยมันจะเป็นความแบบ smooth เนียนๆแล้วก็ grippy แบบหนึบมือแบบพอสมควรมากๆเลยนะครับแต่มันก็ไม่ได้ถึงกับเหนียวแบบเหนียวเวอร์อะมันให้ feeling เหมือนกับคุณเอามือถูไปที่สบู่ก้อนอยู่อะไรทำนองนั้นนะทุกคนในขณะที่เจ้าตัวสีดำเนี่ยมันก็ไม่ถึงกับว่าลื่นนะแต่ว่ามันแค่ไม่ smooth แล้วก็ grippy เท่าตัวสีขาวแค่นั้นเองมันให้ feeling เหมือนเป็นแบบพลาสติก มากกว่าก้อนสบู่ทุกคน <laughs> น่าจะเห็นภาพว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนเนี่ย คุณก็จะไม่บ่นแน่นอนว่าเออมันเป็น coating ที่ไม่ดีอะทุกคน แค่คุณต้องเลือกว่าคุณชอบแบบไหนมากกว่า ถ้าคุณชอบเนียนๆไปเลย ก็เลือกสีขาวนะครับ ถ้าคุณชอบแบบที่มันมีความแบบเออหยาบๆนิดนึงก็มาเป็นตัวสีดำก็ได้นะครับอืมส่วนในเรื่องของวัสดุงานประกอบนะครับ ก็ถือว่าเป็นเมาส์ที่แข็งแรงมากๆนะที่ผมแบบบีบแรงมากๆนะครับ แต่ก็ไม่รู้สึกเลยว่ามันจะมีความ creaking มีความไม่แข็งแรงมีความยวบอะ่ะ มันไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ แม้กระทั่งด้านใต้ที่มันปกติมันจะยวบใช่ไหมตัวนี้ไม่ยวบเลยนะครับ แข็งแรงมากๆทุกคน ส่วนน้ำหนักนะครับ ตัวสีดำเนี่ยจะหนัก ห้าสิบสี่ กรัมนะครับ แต่ว่าถ้าตัวสีขาวเนี่ยจะหนัก ห้าสิบห้า กรัมเนาะ ก็อย่างที่บอกไปมันก็เป็นเรื่องของ coating ที่มันแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้ที่มันหนักกว่า หนึ่ง กรัมเนี่ยเพราะว่า coating มันอาจจะไม่เหมือนกันแค่นี้ทุกคน แต่ถามว่า หนึ่ง กรัมคุณแบบเออรู้สึกต่างไหม ถ้าเกิดว่าคุณต่างเนี่ยคุณอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่พิเศษก็ได้ทุกคนสำหรับผมที่เป็นมนุษย์ธรรมดาผมไม่สามารถแยกได้ไว้ว่า ห้า สี่ ห้า สิบห้า กรัมมันจะต่างกันยังไงนะเออส่วนการ balance น้ำหนักเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับไม่รู้สึกเลยว่าตรงไหนมันจะแบบเอ็นไปทางไหนเป็นพิเศษนะขนาดผมจับมาเอ็นไปแบบเนี่ยด้านหน้าแบบเยอะเลยนะแต่มันก็ยังมีความแบบ balance อยู่ที่มันกำลังพอดีเลยนะครับในเกมก็ไม่รู้สึกว่ามันจะเอ่อมีตำแหน่งอะไรที่มันไม่ดีเนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่ชอบเนี่ยก็คือไอ้ปุ่มเปิดปิดที่เขาให้มานั่นแหละเพราะว่าเวลาผมจะเปิดนะครับผมก็ต้องกดปุ่มเนี้ยค้างไว้ สองสาม วิผมถึงจะเปิดใช้เมาส์ได้ใช่ไหมเวลาผมจะปิดผมก็ต้องกดค้างอีก สองสาม วินะครับเพื่อให้มันปิดใช่ไหมเวลาแบบผมจะลุกไปนอนลุกไปดูซีรีส์อะไรเงี้ยผมคือมันอาจจะฟังดูเป็นเรื่องเล็กๆนะเว้ยแต่ว่าการที่คุณจะต้องมานั่งกดให้ค้าง สองสาม วิเพื่อให้มันปิดเนี่ยไม่น่ารำคาญเว้ยถ้าเทียบกับปุ่มที่มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อเปิดหรือปิดอะมันแบบมันสะดวกกว่าเยอะอะถ้าเกิดว่าคุณเคยใช้งานเมาส์ Razer มาก่อนรุ่นใหม่ๆอะเนาะคุณก็จะรู้สึกรำคาญไอ้สิ่งนี้เหมือนกันเว้ยผมการันตีเลย <laughs> แล้วก็พูดถึงเรื่องใต้เมาส์อะเนาะอยากจะให้ดู feet หน่อยนะครับ feet ของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแล้วนะมันจะเป็นแบบใหญ่เลยนะครับจากปกติตัว วี ทู Pro เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นแบบ หนึ่ง สอง แล้วก็ยาวๆ หนึ่ง อันด้านล่างใช่ไหมแต่ตัวนี้มันจะเป็นใหญ่หมดแล้วนะครับแต่ feeling เนี่ยมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะ feet stock ของ Razer เนี่ยออกไปทางไวสักนิดนึงนะครับแต่มันก็ถือว่า smooth มากๆคุณไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนไปใช้ third party พวกสเก็ตเลยแม้แต่นิดเดียวนะเออถ้าเกิดคุณชอบความไวแบบนี้อยู่แล้วนะครับส่วนตัวสวิตช์นะเขาก็จะใช้เป็นตัวเดิมนะครับ Razer Optical Gen ทรี นะครับ ซึ่งตอนที่ผมรีวิวเจ้าตัว DeathAdder วี ทรี Pro ตัว coating ใหม่ที่เพิ่งลงไปไม่นานเนี่ย มันก็เหมือนถูกพัฒนาขึ้นมาจากตัวเก่ามากพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่าบนตัวนี้เนี่ยผมก็การันตีให้ทุกคนเลยว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเว้ย คืออย่างบน วี ทู Pro ตัวเก่าแล้วกัน มันจะมีเวลากดไปเนี่ย มันจะมีความแบบเนี้ย คือมันจะมีความแบบเสียงมันสักๆ มันคลิกคลิกแปลกๆ มันไม่ได้ smooth อะทุกคน แต่ว่าบนตัวนี้นะครับ มันเนี่ย มัน smooth ขึ้นเยอะเลยเว้ย feeling มันคม มันเร็ว มัน sharp นะครับ ในขณะที่ Pre แล้วก็ Post Travel เนี่ยแทบแทบไม่เห็นเลย ผมไม่รู้สึกถึง Post Travel เลย แม้แต่นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวลองฟัง Sound Test แล้วกันเทียบ วี ทู Pro กับ วี ทรี Pro แล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะ อันนี้คือ วี ทู Pro นะครับ อืม วี ทู Pro อันนี้ วี ทรี Pro อ่ะเห็นไหมผมการันตีเลยว่าคุณได้ยินความแตกต่างแน่นอนนะครับระหว่างสวิตช์สองตัวนี้เนาะคือมันอาจจะแบบ เอาความเห็นส่วนตัวผมนะผมอาจจะยังไม่ได้ชอบเท่าพวกแบบ Omron Optical นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ใกล้เคียง Omron Optical มากๆแล้วนะครับถึงแม้ว่าน้ำหนักเนี่ยมันจะยังเบาไม่เท่าแต่มันก็รู้สึกว่ากดง่ายสแปมง่ายคุณจะไม่บ่นว่ามันแบบสแปมยากแน่นอนนะครับส่วนเอ่อ encoder นะก็ยังมี step ที่ชัดเจนนะครับแต่ก็ไม่ได้หนักจนเกินไปเนาะการสแปมเมาส์สามก็รู้สึกโอเคไม่ต้องใช้น้ำหนักเยอะนะครับส่วนปุ่มด้านข้างเมาส์สี่เมาส์ห้าดีแบบตามมาตรฐานทุกคนไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเยอะเนาะส่วนเรื่องของ performance นะครับเซนเซอร์เนาะบนตัว Viper V3 Pro แล้วก็ DeathAdder V3 Pro ตัวเก่าเนี่ยเขาว่าใช้เป็นเอ่อ Focus Pro สามสิบ เค ใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาว่าใช้เป็น Focus Pro Optical Sensor Gen สอง แล้วนะครับเป็น สามสิบห้า เค แล้วเนาะคือแบบปรับ ดี พี ไอ สูงสุดได้ สามหมื่นห้าพัน ดี พี ไอ อะแต่ว่า แม่งก็คือกิมมิกอะทุกคนใครแม่งมาใช้ว่า สามหมื่นห้าพัน ดี พี ไอ นะครับไม่มีคนใช้หรอกยิ่งเป็นเกมเมอร์อย่างเราอะมันมันมันเป็นแค่กิมมิกอะแต่ถามว่ามันดีกว่าไหมที่เขาเพิ่มมาให้เป็นแบบ Gen สอง มันก็มันก็ดีขึ้นมันก็คงไม่แย่ไปกว่า Gen เดิมอะทุกคน ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยนะครับว่าเขาจะแถมมาคู่กับตัว dongle แปด เค แล้วเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณซื้อสีดำเนี่ยมันก็จะเป็น dongle สีดำนะแต่ถ้าเกิดคุณซื้อสีขาวมันก็จะเป็นสีขาวนะครับซึ่งมันก็จะมีเขียนไว้ด้วยว่าเป็นรุ่นไหนเนาะเขียน Viper V3 Pro ตรงนี้นะครับสามารถใช้งานสุดได้ แปด เค นะครับแต่ว่าผมก็เคยพูดไปในรีวิวก่อนหน้านี้ตัว DeathAdder แล้วเนาะว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องใช้มันก็ได้นะครับเพราะว่า แปด เค เนี่ยมันกินแบตแบบแบตโคตรๆเลยนะแล้วก็ performance เนี่ยต่อให้คุณ setting อะไรบน Windows บนแบบ BIOS คุณเรียบร้อยแล้วอ่ะคุณก็อาจจะเห็นผลได้น้อยก็ได้นะแบบผมว่ามันมันยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะต้องใช้ แปด เค สักเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ดีที่เขามีมาให้นะครับซึ่งในการทดสอบตลอดหนึ่งวิกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ใช้คู่กับ สี่ เค เป็นหลักเลยนะสัญญาณเสถียรนะครับ polling rate แบบไม่มีปัญหาเลยแม้แต่นิดเดียวนะแต่ว่ามันจะมีอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่เขาใส่เพิ่มเข้ามาใน Snap ให้นะครับคือเพื่อนๆสามารถตั้งค่า polling rate แยกระหว่างเปิดเกมแล้วก็ไม่เปิดเกมได้เว้ยผมตั้ง หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์เวลาผมไม่เปิดเกมนะครับแล้วก็ผมตั้ง สี่พัน เนี่ยไว้ที่เวลาเปิดเกมนะคือมันจะแบบเปลี่ยน polling rate ให้แบบอัตโนมัติเลยคุณไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปใน Snap แล้วก็เปลี่ยนแบบ manual นะครับซึ่งก็สะดวกดีจะได้แบบไม่ต้องเผลอไม่ต้องลืมอะไรแบบนั้นนะทุกคนเออพูดถึงแบตเตอรี่นะครับ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์เนี่ยสามารถใช้งานได้ราวๆเก้าสิบห้า ชั่วโมงขึ้นไปนะ สอง เค นะครับที่ หกสิบสอง ชั่วโมงนะครับ สี่ เค ที่ สี่สิบ ชั่วโมงนะแล้วก็ถ้า แปด เค เนี่ยจะราวสิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องของรูปทรงกันบ้างนะครับเพราะนี่คือฟีเจอร์ที่สำคัญที่สุดของ Viper V3 Pro เนาะเขาจะเปลี่ยนรูปทรงไปจากเดิมนะครับมันจะไม่เหมือนกับเจ้าตัว Viper V2 Pro แล้วเนาะน่าจะสังเกตได้นะครับว่ามันต่างกันใช่ไหมตัวนี้เนี่ยมันจะมี middle hump ที่แบบเออเป็นเมาส์ที่แบนนะทุกคนแล้วก็ back hump มันก็จะแบบไม่ได้สูงเท่าไหร่นะเวลาคนจับไปเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันแบบหลวมเกินไปถ้าเกิดคุณแบบเป็นคนที่จับแบบเออวาง palm grip ไปเลยหรือ aggressive claw ไปเลยเนี่ยคุณอาจจะไม่ชอบตัวนี้ก็ได้นะคนก็บ่นเยอะนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันยังคงขนาด dimension เดิมนะครับคือเป็นเมาส์ที่แบบเกือบใหญ่แล้วกันไม่ได้ใหญ่มากนะแต่เขาเพิ่ม middle hump ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้ back hump เนี่ยมันสูงขึ้นมานิดหน่อยนะซึ่งการที่เขาแก้ปัญหาอันนี้มาเนี่ยมันอุดช่องโหว่ทุกอย่างที่เป็นข้อตำหนิของตัว Viper V2 Pro เลยเว้ยซึ่งถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้เนี่ยณตอนนี้นะมันทำให้เป็นรูปทรงที่ดีที่สุด สำหรับคนหมู่มากแล้วกันทำให้ G Pro Superlight เนี่ยลงหลุมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในความคิดของผมไม่มีทางที่ Superlight จะชนะเรื่องของรูปทรงนะของ Viper V three Pro ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณจะปาล์มไป ตัวนี้มันก็เต็มไม้เต็มมือเว้ยเพราะว่า middle hump มันแบบมันสูงขึ้นมาเนาะจะ aggressive claw นะครับมันก็เต็มไม้เต็มมืออยู่ดี back hump มันรู้สึกดีนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันถึงแม้ว่าผมจะแบบ relax claw นิดหน่อยเนี่ยตัว back hump มันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้กว้างจนเกินไปนะครับหรือแม้แต่ผมจับ fingertip เนี่ยตัวเมาส์มันก็มีความที่มันแบบทื่อๆนิดหน่อยคือแบบมันไม่ได้คอดเยอะอะเวลาจับ fingertip ไปมันแบบสะดวกสบายแบบจับสบายมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะจับ fingertip จริงๆ ผมแนะนำว่าคุณอาจจะต้องมือใหญ่ประมาณแบบ สิบแปดถึงสิบเก้า เซนขึ้นไปเนาะ เพราะว่ามือ สิบหก เซนของผมเนี่ยเวลาผมจับ fingertip อะมันเกือบจะมาท้ายเมาส์แล้วเว้ย ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็น ideal เท่าไหร่เนาะ เพราะงั้นแนะนำว่าให้มือใหญ่กว่าผมนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณกำลังลังเลระหว่างเจ้าตัวนี้แล้วกันเนาะ WLMouse Beast X กับ Viper V three Pro นะครับ เอาตามจริงมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากสักเท่าไหร่นะ สิ่งที่มันจะแตกต่างกันจริงๆนะครับคือเรื่องของ back hump นะครับ คือตัว WLMouse เนี่ยมันจะเป็น back hump ที่เตี้ย ราดๆนะครับ เวลาจับไปรู้สึกว่ามันจะไม่ได้ชนอุ้งมือคุณเยอะเนาะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะชนอุ้งมือคุณเยอะกว่าไว้ด้วยความที่ back hump มันสูงขึ้นมานะครับ แต่ผมมองว่าเจ้าตัว Viper เนี่ยมันก็เป็น claw grip ที่สามารถจับได้ทั้ง relax แล้วก็ aggressive นะอย่างที่บอกไปเลยเนาะ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาความ versatile นะครับความหลากหลายเนาะวันไหนคุณแบบโมโหจัดอยากแบบจับแน่นๆไปเลยเนี่ยหรือแม้บางวันคุณอาจจะอยากจับสบายๆ relax ไปเลย ผมว่าตัวนี้สามารถทำได้ครอบคลุมในการใช้งานมากกว่านะครับซึ่งอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงนิดหน่อยแล้วกันก็คือเจ้าตัว Lamzu Maya ตัวนี้นะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นแบบเอ่อรูปทรงที่มันอาจจะแตกต่างกันใช่ไหม แต่ว่าในการดีไซน์มันก็เป็นเมาส์ที่มีเอกลักษณ์ที่มันเหมือนกันนะครับ คือเป็น middle hump ที่สูงขึ้นมาทั้งคู่เนาะ back hump เนี่ยก็เหมือนกันเลย เป็น back hump ที่แบบเชิดขึ้นมานิดนึง แต่ว่าเวลาจับลงไปจริงๆแล้วอ่ะทั้งคู่จะไม่รู้สึกเลยว่าเป็น back hump ที่สูงหรือว่าใหญ่จนเกินไปนะครับ สิ่งที่มันแตกต่างกันจริงเนี่ยก็คือเรื่องของ dimension โดยรวมเนาะเจ้าตัว Viper V three Pro เนี่ยมันจะให้รู้สึกกว้างๆกว่านิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นไซส์ L ให้คิดแบบนั้นละกัน แต่ว่าเจ้าตัว Lamzu Maya เนี่ยมันจะเป็นไซส์ประมาณ M นะครับ เวลาจับลงไปเนี่ยช่วงด้านข้างของตัวเมาส์เนี่ยจะรู้สึกว่ามันเล็กกว่านิดหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ความที่แบบคุณบีบเมาส์ไปเลยแบบจิกจะจับไปเลยเนี่ย Lamzu Maya อาจจะเหมาะกับคนที่มือเล็กกว่า แล้วก็จิกจัดมากกว่าก็ได้นะเออส่วนถ้าเกิดไปเทียบกับตัวเรือธงของทาง Razer เขาละกันนะครับ ก็คือ Razer Viper Mini SE ตัวนี้เนาะมันเป็นซีรีส์ Viper เหมือนกันเว้ยแล้วมันก็ออกแบบมาเหมือนกัน ก็คือมี middle hump ที่สูงขึ้นมานะครับแต่ว่าด้วยความที่ไอตัว Viper Mini SE เนี่ยมันมีรูตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเวลาคุณจับเอ่อ aggressive claw ลงไปจะปาล์มหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไอ้รูตรงเนี้ยมันจะทำให้รู้สึกว่ามันหลวมมากๆ เวลาคุณแปะอุ้งมือลงไปอ่ะเพราะงั้นถ้าเกิดคุณ aggressive claw ไปเลยเนี่ยยังไงตัวนี้ก็ชนะขาดขาดเว้ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ relax claw เนี่ยตัวนี้จะเป็น option ที่ดีกว่าเสมอถ้าเทียบกับ Viper Mini SE นะครับโดยรวมในด้านของรูปทรงนะครับผมมองว่าเจ้าตัว Viper V three Pro เนี่ย ไม่ว่าคุณจะมือขนาดเท่าไหร่นะ สิบหก เซนเล็กๆแบบผมนะครับไปจะถึงประมาณแบบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เซนแบบมือไซส์ยักษ์ไปเลยเนี่ย คุณจะจับมันถนัดแน่นอน แล้วก็ไม่ว่าคุณจะจับ grip แบบไหนนะครับ จะ palm จะ claw จะ pincher จะ fingertip เนี่ย คุณก็จะชอบมันได้ไม่ยากแน่นอนเว้ย ไม่ว่าคุณจะแบบ ไม่ว่าอีกแล้ว <laughs> ไม่ว่าคุณจะเคยลอง Viper V ทู Pro มานะครับ แล้วคุณไม่ชอบด้วยความที่มันแบน back hump ไม่ได้สัมผัสอะไรเงี้ย ตัวนี้เขาแก้ปัญหาอุดช่องโหว่ตรงนั้นมาได้หมดเลยนะครับ มันแทบจะเป็น perfect mouse ในตอนนี้เลยทุกคนในด้านของรูปทรงนะครับ คือตัวผมนะครับได้รับคำถามนี้มาเยอะมากเลยเว้ยตลอดที่ผมทำช่องมานะครับ คือพี่ครับระหว่าง Viper V ทู Pro กับ Superlight เนี่ยเลือกตัวไหนดี ผมก็จะบอกอย่างนี้ตลอดว่า ถ้าเกิดคุณชอบเมาส์แบนๆหน่อยแบบไม่ได้แบบเต็มไม้เต็มมือมากก็เลือก Viper V ทู Pro นะ แต่ว่าถ้าเกิดชอบเต็มไม้เต็มมือหน่อยก็เป็น Superlight ใช่ไหม อันนี้คือคำตอบของผมตลอดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณถามผมว่าระหว่าง Viper V ทรี Pro กับ Superlight เนี่ยเลือกอะไรดี ผมจะโยน Superlight ทิ้งไปเลยเว้ยนี่จะไม่อยู่option เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกับ Viper V ทรี Pro เนาะมันทำรูปทรงออกมาได้safe กว่า ดีกว่า อะไรหลายอย่างดีกว่าสเปค เอาง่ายคือไม่ดีกว่าทุกอย่างอ่ะไม่ไม่ต้องไม่ต้องคิดเลยนะครับ ไม่ต้องถามด้วยว่าตรงไหนดีกว่า ผมพูดถึงขนาดนี้นะทุกคน Viper V ทรี Pro all the way นะครับ ส่วนในเรื่องของการใช้งานในเกมของผมเนี่ย ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ใน Valorant เป็นหลักนะครับ ผมก็ใช้งานได้ปกติแหละทุกคน ผมก็เล่นได้ตามมาตรฐานปกติ ถึงแม้ว่าจะมีสวิงสวิงบ้าง แต่มันก็เออเอามาได้ประทับใจครับ ผมไม่ได้รู้สึกว่าในการเปลี่ยนเมาส์ไปแบบทรงต่างๆเนี่ย มันจะทำให้การเล่นผมเปลี่ยนไปสักเท่าไหร่เนาะ มันถ้าเกิดทรงมันไม่ได้แปลกไปเลยเนี่ย performance ผมก็เหมือนเดิมเว้ย rank ผมก็อยู่ประมาณ Im หนึ่ง Im สอง Ascendant สาม ประมาณนี้เนาะ ก็ยังยิงสู้ได้ตามปกตินะครับ ไม่รู้สึกว่าจะต้องมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะในการใช้งาน สี่พัน เฮิร์ตซ์บนเจ้าตัวนี้นะครับ เอ่อราคานะครับทาง Razer บอกผมว่า ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าณวันที่ผมลงคลิปนี้เนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยเขาจะวางขายนะตาม Shopee Lazada หรือยังเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่วางขายเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตทุกคนอีกรอบแน่นอนนะครับ ผ่าน Facebook แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะ ว่าเขาวางจำหน่ายแล้วนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อน ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็ถามใต้เมนได้นะครับ เดี๋ยวผมไปไล่ตอบให้เนาะไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนหวังว่าจะช่วยได้นะในการตัดสินใจเลือกซื้อนะครับ